ขาดตลาดแน่ ลิซ่าblackpink นุ่งผ้าซิ่นน่ารักสดใสเที่ยวอยุธยา เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีต่อใจสุดๆเลยค่ะ เมื่อนักร้องสาวสุดฮอต ลิซ่าลลิษา หรือลิซ่าblackpink ได้ออกมาโพสต์ภาพสุดน่ารักสดใส ใส่ชุดไทยนุ่งผ้าซิ่นสีน้ำเงิน ไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา ทั้งนี้เจ้าตัวยังได้โพสต์ภาพใน IG Story กับเพื่อนๆขณะถือดอกไม้ หนึ่งในนั้นมีนางเอกสาวเดียน่าร่วมเฟรมด้วย แถมยังเป็นเจ้าของร้านผ้าไทยที่ลิซ่าใส่อีกด้วยค่ะ งานนี้เรียกว่าเตรียมขาดตลาดได้เลยนะจ๊ะ และที่สำคัญวัดที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต้องกลายเป็นแลนด์มาร์คที่ใครๆ ต้องมาตามรอยสาวลิซ่าแน่นอนค่ะ เจ confirm